สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป deck profile นะคะ ของ deck มิโกะแห่งเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะนะคะ หรือว่าบาบซาก้านั่นเองนะ ก็จะเป็น deck ติดอาวุธที่ได้ของเสริมไปในชุด DBT06 นั่นเองนะคะ เอ้ย ต้องเป็น CP สิ เพราะว่า BT ยังไม่ออกเนาะก็จะมีของซับอยู่1ตัวนะคะ ที่ทำให้บาบซาก้าเนี่ย ไม่ต้อง call มือลงมาเล่นนะคะ เป็นตัวโดดฟรีจาก drop zone นั่นก็คือตัวสับนั่นเองนะคะ โดดมาแบบสับๆเลยนะคะแบบตัวแม่ตัวมัมบัฟซาก้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน deck บัฟซาก้าเนี่ย หลังจากอัปเดตบล็อก6ไปเนี่ยพี่ย่าใส่อะไรมาใน deck บ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ของคุ้นเคยกันก่อนเลยค่ะ อย่างไรๆเกรด3มิโกะนะคะ แห่งเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะ แล้วก็รู้ความสามารถดีเนาะ auto 1ครั้งต่อ turn ช่อง van เมื่อติดอาวุธชาร์จ1เลือกการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop call ลงช่อง rear guard แล้วก็ active vanguard 1ครั้งต่อ turn ถ้า unit นี้ติดอาวุธอยู่2ใบหรือมากกว่า cost เขา cost คือ soul blast 2 retire rear guard ทางด้านคู่แข่งทั้งหมดและบวก1ขีจนจบ turn เกรด2ค่ะ มังกรเปลวเพลิงผนึกฮาริพาธานะคะ2ใบ ทิ้งอาวุธแล้วก็หยิบขึ้นมือกับ auto rear guard เมื่อ unit ที่โจมตีถ้า vanguard ติดอาวุธอยู่จะบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ ride line เกรด1ค่ะ มังกรเปลวเพลิงผนึกนโมกานะคะ ใส่1ใบ ลงช่อง van soul blast นะคะ ค้นหานะคะดาบหรือโล่นั่นเองจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ แล้วก็เอาขึ้นมือสลับกอง แล้วก็เมื่อโจมตีบวก 2,000 จนจบการต่อสู้นะคะ แล้วก็ตัวเริ่มค่ะ มังกรเปลวเพลิงผนึกอหิงสานะคะ ใส่มาอย่างละ1ใบ เพราะมันเป็นลายๆเนาะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดลายๆของพี่ยา4ใบตามมาดูที่ trigger กันก่อนเลย trigger นี่พี่ย่าก็จะใส่เป็น critical trigger แบบอัดเต็มเลย เพราะว่าบัฟซาก้าเนี่ยเก่งนะคะ ถ้ามีคีเยอะก็จะเป็นคีเขาเรียกว่าอะไรคีโซเนาะโอเคแล้วก็คีอีกใบหนึ่งเป็นคียอนดิลาแล้วก็ front trigger ค่ะ3ใบนะคะ over trigger 1ใบ และ heal trigger กัน wave 2กับธรรมดา2 heal trigger มี skill อะเลือกใส่ได้ตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับ patch นั้นว่า deck ไหนจะมีความแข็งแกร่งใน patch นั้นๆเนาะอันนี้พี่ยาก็เลือกเป็น heal trigger ของเป็น heal กัน wave มา เพราะว่ามันอยู่ใน patch ที่มี Overlord นั่นเองนะคะ ไหนจะมีแฟกเปิร์ก็เอาเป็น heal กัน wave ละกันนะคะตามนี้ส่วนใครขึ้นอยู่กับสถานการณ์แบบถ้าเราเล่นตามร้านการอะไรเงี้ยเรารู้จากจุดอ่อนเขาเรียกว่าไงเรารู้ว่าคนในร้านเล่นอะไรเยอะไอ้นี่มันเล่น deck wave ไอ้นี่มันเล่น deck คีแล้วก็ปรับตามนั้นถ้าเราอยากเก้งเขาเนาะอะไรอย่างนี้เวลาเราเจอกันหน้ากัน ก็ว่ากันไปตามหน้างานแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะ ตามความเหมาะสมของสถานที่นั้นๆที่เราต้องไปแข่งและก็ช่วงเวลาของการออกของของการ์ดแต่ละอย่างดีกว่าเนาะก็ใช้คำนี้ ต่อมาเป็นเกรด0อีกใบหนึ่งค่ะเป็น Trick Moon 4ใบนะคะพี่ยาย่าขออนุญาตรวบ Trick Moon ไว้เข้ากับเกรด1เลยนะคะ Trick Moon auto เมื่อลงสนามช่อง rear guard ช่องกลางแถวหลังจาก drop zone counter charge 1นะคะแล้วก็มีความสามารถ Death Boost auto rear guard เมื่อ boost นะคะ unit ที่ถูก boost บวก10,000ตามจำนวนอาวุธ ที่มิโกะแห่งเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะของคุณนะคะติดตั้งอยู่จนจบการต่อสู้นั่นเอง แล้วก็มี PG ค่ะทุกคนสามารถใส่กระจกได้เนาะก็ไม่ใช่ว่าพี่ย่าไม่อยากใส่นะพี่ย่าลืมหยิบใส่อีกแล้วนะคะก็คือมันรวมกันเป็น PG ทั้งหมด4ใบไงแหละค่ะจะใส่กระจกก็ใส่ลด PG ออก1ใบก็แค่นั้นนะคะตามนี้เลย อีกใบหนึ่งค่ะเป็นเกรด1นะคะเอาไว้หาเจ้า Trick Moon เนี่ยแหละมันมีชื่อว่า มิโกะแห่งเปลวเพลิงผนึกซาเดียนะคะชื่อมันจริงๆอะเนาะแต่ว่ามันเป็นการ์ด collabo ของการ์ดไทย collab art ไทยเนาะก็เลยจะชื่อว่าวันขึ้นปีใหม่1มกราคม นั่นเองนะคะ เมื่อลงสนามช่อง rear จากมือถ้า vanguard เป็นมิโกะรวมกัน2ใบหรือมากกว่าไม่ใช่ vanguard ถ้ามี normal unit ที่ชื่อ มิโกะนะคะ soul blast 1ค้นหา Trick Moon หรือ Trick Star นะคะจากกองการไม่เกิน1ใบแล้วก็สลับกล่องนั่นเองนะคะ ทิ้งลงแล้วสลับกล่อง นี่ก็จะเป็นเกรด1และเกรด0ของพี่ยาทั้งหมด มาที่เกรด2กันค่ะเกรด2พี่ยาก็จะใส่ใบนี้เอาออกไปได้เลยจริงๆนะคะมังกรเปลวเพลิงผนึกอุนีสยาใช่ไหมอุสนียาพี่ยาชอบเรียกตัวนี้ว่าอุรัสยานะคะก็คือยาย่าของเราเองนะคะความสามารถบอกว่าเมื่อลงสนามช่อง rear guard นะคะ คำความสามารถข้างล่างนี้ตามจำนวนอาวุธบนช่อง vanguard นะคะมีเทวพันธ์ขวาบวก10,000จนจบ turn มีเทวพันธ์ซ้าย counter blast 1เลือกการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone 1ใบขอหรือช่อง rear guard แล้วก็ตัวนี้เลยเดินแบบสับๆมีความมังกรเป็นเพิ่มผนึกสับบอกว่า continue ใน turn คุณถ้ามีการ์ดอาวุธอยู่ช่อง vanguard ของคุณ2ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 นะคะและ drop zone เมื่อ unit ของคุณลงสนามช่อง rear guard จาก drop zone ถ้า vanguard ของคุณเป็นมังกรเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะ counter blast 1ใบนะคะ call การ์ดไปยังช่อง rear guard นั่นเองนี่จะเป็นเกรด2ทั้งหมดของพี่ยาย่าค่ะ ไปกันที่เกรด3กันหน่อย เกรด3พี่ยาย่าก็จะใส่ Persona Ride ของเรานะคะให้เต็มพิกัด3ใบนั่นเอง แล้วก็จะมีอาวุธของเรานะคะหอกแห่งเปลวเพลิงผนึกอาทิตยานะคะ4ใบใบนี้ยังไงก็เก่งยังไงก็ใช้ blast 1นะคะเพื่อเล่นการ์ดใบนี้นั่นเอง auto van เมื่อการ์ดใบนี้ติดตั้งนะคะจั่ว1ใบและคุณสามารถเล่นการ์ดอาวุธได้อีก1ครั้งใน turn นี้นะคะ Continue vanguard ใน turn คุณ unit ที่ติดตั้งการ์ดนี้บวก10,000และมีหอกก็ต้องมีดาบนะคะดาบมีชื่อว่าดาบแห่งเปลวเพลิงผนึกปริอะไรปริทีวีนะคะ ปริทีวีปิดทีวี Auto 1ครั้งต่อ turn ไม่ใช่1ครั้งเลย soul blast เป็นค่า cost ในการเล่นก่อนแล้วก็ auto van เมื่อติดตั้งการ์ดใบนี้ unit ที่ติดตั้งบวก 10,000 จนจบการต่อสู้และเมื่อจบการต่อสู้ถ้า damage ของคู่แข่งมีสีต่ำกว่า counter blast 2นะคะแล้วก็ทิ้งเจ้าตัวดาบนี้ลง drop zone ทำความเสียหาย1 damage ใส่ vanguard คู่แข่งนะคะอ่ะแล้วก็เป็นโล่นั่นเองมีดาบมีอาวุธที่เป็นหอกก็มีโล่ด้วย โล่ blast 1เพื่อเล่นนะคะแล้วก็ auto van 1ครั้งต่อ turn เมื่อติดตั้ง เมื่อ unit ที่ติดตั้งนี้ถูกโจมตี unit ที่ถูกติดตั้งเนาะ จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ถ้าเราจะใช้ skill โล่ แล้วก็เกรด3อีก2ใบค่ะเป็นตัวนี้มังกรเปลวเพลิงผนึกอาดูดนะคะเมื่อลงช่อง rear ถ้า vanguard ของคุณมีอาวุธ1ใบนะคะ counter blast 1เลือกการอาวุธจาก drop zone เอาไปติดไว้เลยนะคะแล้วก็ continue rear ใน turn คุณมีอาวุธช่อง van 2ใบบวก5,000นะคะนี่จะเป็นเกรด3ทั้งหมดของพี่เอย่านะคะตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันที่วิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยค่ะเข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลยนะคะพี่เอย่าขออนุญาตเซตมือเอาไว้แล้วก็สลับกองนะคะให้อยู่ในลักษณะของการสุ่มจะได้อธิบาย skill ได้ง่ายแล้วก็ไหลลื่นขึ้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะขอเป็นฝั่งเริ่มก่อนนะคะขอเปิดหลายๆที่ตัวนี้เลยอหิงสาเริ่ม turn จั่วการ์ด1ใบค่ะสิ่งที่เราจะทิ้งก็คือมีทั้ง trig moon แล้วก็สับได้เลยนะคะพี่ยาขอทิ้งสับก่อนละกันและทำการ ride ค่ะ มังกรเปลวเพลิงผนึกนโมกาสนะคะจากนั้น soul blast 1ใบนะคะ search อาวุธ1ใบนะคะที่เป็นดาบหรือโล่สิ่งที่ over PG ติดใต้กล่องพี่ยาขออนุญาตกระจายก่อนอ่ะสิ่งที่เราจะ search ก็จะเป็นน้องโล่ของเราอยู่ไหนเอ่ย โล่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 นี่ หยิบโล่ขึ้นมือนะคะจากนั้นสลับกล่อง ปุ๊บ turn หน้าเราก็ทิ้งโล่แล้ว turn ถัดไปก็ทิ้ง trig moon นะคะตามนี้ก็มีการ์ดทิ้งฟรีได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ผ่าน turn คู่แข่งตีละมารับ1 damage check ค่ะไม่มี trigger พอค่ะบอกคู่แข่งพอแล้วเข้า turn จั่ว1ทิ้งเป็น โล่ค่ะ และ ride ค่ะเป็นตัวของฮาริพาธานะคะหยิบอาวุธ1ใบขึ้นมือจากนั้นเราสามารถเฮได้ถ้าเรามีเกรด2จริงๆถ้าเรามีเนี่ยเราลงไปเฮได้อีกทีหนึ่งนะคะแต่อ่ะช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็เอา vanguard โจมตีได้เช็ค ไม่มีเป็นดาบ เขาถึงคู่แข่งให้เขาตีมารับมา1 dam คีพลัง van แต่ถ้าอีกเลนหนึ่งมันตี 25,000 แล้วก็ปากาศทิกหมุนก็ได้นะคะตามนี้เลยอ่ะ เข้า turn จั่วหนึ่ง โอเคพี่ย่าทิ้งเป็นอะไรดีนะอ่ะซาเดียยังไม่จำเป็นทิ้งไปแล้วกันซาเดียเลย แล้วก็ ride เป็นบัฟซาก้าหรือภาวะสักการะนะคะเราก็จะมาติดตั้งอาวุธค่ะอาทิตยาติดไปที่ vanguard skill 1 counter blast ค่ะ จั่วการ์ด1ใบเมื่อสวมใส่และสามารถเล่นอาวุธได้อีก1รอบจากนั้น skill ค่ะเล่นอาวุธได้อีก1รอบสามารถติดเป็นโล่ได้พี่ยาติดโล่ก่อนแล้วค่อยโดดแล้วกันอ่ะติดตั้งโล่นะคะเป็นตัวของสวยัมภู skill ค่ะเมื่อ vanguard ติดอาวุธ อ่ะ blast 1ก่อนปึ๊บ Soul charge หนึ่ง ชาร์จเป็น front นะคะ Superior Call การ์ดจาก drop zone เกรด1หรือต่ำกว่าได้1ใบ Superior Call เป็นตัวของทิกมูนจากนั้น skill ของทิกมูนลงช่องกลางแถวหลังได้หงาย1 damage อ่ะก็หงาย dam ไปนั่นเอง และมากกว่านั้นนะคะ skill ของสับทำงานค่ะ เมื่อเห็นการ์ดลงจากความสามารถนะคะ อ่ะใช่ใช่เมื่อเห็นการ์ดลงช่องสนามจาก rear guard จาก drop zone และ vanguard เป็นบัฟซาก้า counter blast หนึ่งกระโดดตัวเองออกมาได้ปึ๊บแค่นี้เลยอ่ะแล้วก็มีอาวุธ2ใบพลังเพิ่มขึ้น 5,000 นั่นเองนะคะ และหลังจากนั้นอภิยารวบ van นิดนึงนะคะ มันใช้พื้นที่เยอะไปนิดนึง Soul Blast 2ใบค่ะของ vanguard retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งทุกใบ และ vanguard ได้รับ1 critical นะคะ และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เราสามารถลงเจ้าตัวนี้ไปตีด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเล่นแค่2เลนก็ได้แล้วแต่เรานะ ถ้าเป็นพี่ยาเล่นแค่นี้พอ เพราะว่าแค่นี้ก็กดดันคู่แข่งได้พอสมควรแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสพจะได้ไม่ต้องโดนกักเรียบมากโจมตีค่ะ skill ของหอกบวกพลัง vanguard 10,000 skill เดดบูทค่ะ บวก5บวก10,000ตาอาวุธทุกๆ1ใบที่แฟนสวมใส่ ก็จะเป็น 18 28 38 4 8 2 cri twin drive check heal trigger เลือก heal 1 damage ละกันเพราะว่า heal ได้ พลังให้ rear guard second check ไม่มีเป็น persona ทีนี้เราก็ให้ตัวของสับโจมตี 25,000 แล้วก็ผ่าน turn ค่ะ skill โล่แล้วก็คู่แข่งตีแล้วก็กดโล่นะคะอ่ะกดไปเลย 10,000 นะคะ เป็น 23,000 intercept 5,000 ปล่อยมา1 damage front trigger ปล่อย2 damage เป็นอาวุธนะคะ แล้วก็ปากาดบ้างก็ดีนะคะ ปากาดได้คิปากาดได้ heal ตามนี้เลย อ่ะสมมุติเรารอดและพอ stand ค่ะ ปึ๊บ เปิดโล่กลับมา จั่วหนึ่ง เราก็จะทำการ Persona Ride ค่ะ บัฟซาก้าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ติดตั้งอาวุธได้นะคะ turn นี้พี่ย่าอยากเล่นเป็นตัว ปิดวิถีเนาะ แต่ว่าเราจะโดดเจ้าตัว ตัวนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อน ติดตั้งอาวุธใบนี้ค่ะ อาทิตยา blast หนึ่งค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบเล่นอาวุธได้อีกหนึ่งรอบ ซึ่งไม่เล่นแล้วพอ จากนั้นค่ะ skill vanguard ติดตั้งอาวุธชาร์จหนึ่งค่ะ ปุ๊บ ชาร์จดาบ มาเลยอีกหนึ่งใบ ซึ่งเราไม่มีทิกมูเนาะพี่ย่าขอเลือกชุบเป็นตัวนี้แล้วกัน นะโมกาดแล้วก็ skill ของเจ้านี่ค่ะ กระโดดตาม ไม่เห็นการลงจาก drop นะคะ ปึ๊บ blast หนึ่งกระโดด แล้วก็ตัวนี้จะบวก5,000ด้วยปึ๊บ เมื่อเป็นอย่างนี้งั้นพี่ย่าเล่นตัวนี้แล้วกัน เอาดันขึ้นหน้าไปเวลาตีมันจะบวก2,000 อ่ะ ลงทิกมูลไป boost ข้างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม soul blast 2ใบ เพื่อ retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งนะคะ และ vanguard เราบวก1 critical แล้วก็มี skill ดาบบวกอีกหมื่นเอ้ยหอกนะคะ เอา vanguard ทำการโจมตีเลย skill Death Boost ทิกมูลทำงานค่ะ power vanguard เพิ่มขึ้นอีก10,000ตามอาวุธทุกๆ1ใบ มี2ใบบวก20,000 twin drive first check second check PG อ่ะเราก็ให้สับโจมตีไปนะคะ 25,000 เท่าเดิม แล้วก็ให้ตัวของนโมการ boost ด้วยทิกมูลโจมตี skill ทิกมูลทำงานค่ะ Death Boost power เพิ่มขึ้น20,000นะคะ ก็จะเป็น 13 15 25 35 45,000 ตามนี้เลย จบ turn ของเรานะคะ ตามนี้ แล้วก็ปากาศเก็บนะคะ มีประกาศบ้าง PG ทิ้งมือหนึ่งทิ้งปุ๊บ ปล่อยมา2 dam กันเลยแหละ1 dam 2 dam ไม่มีอะไร ตามนี้ แล้วก็มีการ์ดอีกที่นึงตึ๊บตึ๊บตามนี้นะคะ เข้า turn ของเรา stand เอาลืมกดโล่กดโล่ไว้ใจละกันเผื่อไม่พอจั่วหนึ่งปึ๊บ Persona Ride ค่ะ เป็นบัฟซาก้าจั่วหนึ่งสมมุติกรณีนี้คู่แข่งมี4 damage ความน่ากดดันมันก็จะน่าเล่นขึ้นนะคะ เอาเป็นอะไรดีติดตั้งอาวุธไปนี้แล้วกัน ปิดวิถีนะคะ ค่า cost ในการเล่นคือ soul blast 1ใบ จากนั้นเมื่อ van ติดตั้งอาวุธ soul charge 1ค่ะ ชาร์จ persona อ่ะพี่ยาขอวางทับไปเลยแล้วกัน แล้วก็การ์ดจาก drop zone 1ใบ call ลงช่อง rear guard เห็นอะไรได้บ้างวะอ่ะ เป็นคริเหรอ งั้นขอปัดเส้นเป็นอ่ะเข้า soul ก็ได้ อ่ะ มันจะได้เข้า soul ปึ๊บ แล้วก็นี่เราจะไม่ใช้โดดตัวนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวนี้แทนเลย เพราะว่ามันจะได้ดูรู้สึกโอเคกว่าในการเล่นที่จะต้องไม่เปลือง counter blast ในการเล่นดาบเธอนี้จะปิดด้วยดาบนะคะ สมมุติว่าเราจะปิดด้วยดาบเนาะ นี่5,000โอเค แล้วโมกาตีบวก2,000 skill van soul blast 2ใบค่ะ retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งทุกใบ vanguard บวก1 critical skill ดาบติดตั้งบวก10,000อ่ะ van ตีเลย Death Boost ทำงาน บวกอีก20,000ปึ๊บ แล้วก็มา twin drive กัน first check second check ไม่มี trigger สมมติกรณีคู่แข่งการ์ดเราและเขาไม่คาดฝันว่าจะโดนยิง1 dam เพื่อที่จะได้การ์ดข้างยากอ่ะ2 counter blast ค่ะ ส่งอาวุธนี้ลง drop zone และยิงคู่แข่ง1 damage แล้วก็ไปเลยตูม อันนี้ก็จะหายไปเพราะว่าอาวุธเราเหลือแค่ใบเดียว แล้วก็จะโจมตีค่ะ 17 Persona 27 ค่ะ เอาคิยัตโซ เลือกบวก 2,000 ให้ข้างนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น 4,000 ก็จะเป็น 13 13 บวก 4 นะคะ เป็น 17 17 Persona 27 Death Boost บวก10,000 37 ค่ะ ตามนี้เลย แบบกรณีที่คู่แข่งไม่คิดว่าจะโดน dam แล้วแบบกาดไม่พออะไรเงี้ย ก็เล่นแบบนี้ได้นะคะอ่ะแต่จริงๆอ่ะแนะนำให้เล่นตัวของหอกอ่ะไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าไม่มีหอกติดก็ไม่ต้องติดนะคะ ให้มันอยู่แค่นั้นพอ ดาบเอาไว้จริงๆควรจะเล่น ride แรกมากกว่า ride แรกที่ขึ้นเพื่อดัน dam ถ้าหลังๆเนี่ยพี่อายาแนะนำเป็นหอกนะคะ เพราะมันจะได้ไม่เปลืองค่า cost counter blast กับค่า cost soul blast ในการที่เราจะทำค่า cost อื่นๆของ vanguard เนาะ อ่ะก็ตามนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องที่ลงไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ deck บัฟซาก้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปไฟอื่นรวมถึง deck profile อื่นด้วยนะคะ ฝากไว้เป็นในอ้อมกอดอ้อมใจเหมือนเดิมค่ะ AYAMA Capital นะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย